เอาละครับผมในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนนะครับมาดูกิจกรรมหน้าเว็บไซต์นะครับของ roo กันบ้างครับผมว่าในช่วง Odin Cup เนี่ยมันมีกิจกรรมอะไรให้เราเล่นและแจกของอะไรให้เราบ้างนั่นเองครับถ้าพร้อมแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับและเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P two Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P two Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
โอเคครับผมผมพาเพื่อนๆนะครับมาอ่านที่ข้อ เจ็ด ก่อนเลยนะครับนั่นก็คือข้อของกติกานั่นเองครับสำหรับกิจกรรมในหน้าเว็บตัวนี้นะครับจะเริ่มตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับเที่ยงคืนนะครับไปจนถึง ยี่สิบสอง ตุลาคมเที่ยงคืนนั่นเองนะครับผมอันนี้คือข้อแรกนะครับข้อที่สองนะครับสำหรับการทายผลผู้ชนะเลิศแต่ละบัญชีจำกัดการวางเดิมพันได้เพียงแค่หนึ่งกิลเท่านั้นนะครับคือเราเลือกโหวตได้แค่หนึ่งกิลนะครับและผู้เล่นที่ทายถูกจะได้รับรางวัลหลังจากเกมการแข่งขันสิ้นสุดนะครับข้อสามครับสำหรับการโหวตสนับสนุนกิลนะครับแต่ละคนเนี่ยจะสามารถโหวตได้ สิบ ครั้งต่อวันเลยนะครับผมจำนวนการโหวตเนี่ยก็จะถูก refresh ตอนเที่ยงคืนนะครับแล้วก็สามารถที่จะโหวตใหม่ได้นะครับแล้วก็ข้อสี่กับข้อห้านะครับก็จะมีการโหวต Commander ได้ สิบ ครั้งต่อวันเหมือนกันนะครับข้อห้าก็เป็นโหวต Charisma Baby หรือว่าสาวพราวเสน่ห์เนี่ยได้ สิบ ครั้งต่อวันนะครับและถ้าเกิดว่าเราโหวตคะแนนครบ สิบ ครั้ง สี่สิบ ครั้ง เจ็ดสิบ ครั้งเนี่ยเราก็จะได้รับรางวัลตามคะแนนโหวตด้วยนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่ามันเป็นยังไงนะอ่ะเลื่อนมาข้อแรกอันนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นเพลงเปิดตัวนะครับเพลงประกอบการแข่งขันอันนี้เพื่อนๆไปลองฟังกันได้เลยนะครับอ่ะตรงนี้ครับข้อสองเนี่ยเขาจะให้เราเนี่ยทายผลผู้ชนะเลิศนะครับเราคิดว่ากิลไหนเนี่ยจะเป็นผู้ชนะนะครับเราก็จะได้ของรางวัลตรงนี้ไปครับผมก็จะเป็นพวกแผนที่เดวิลูชิเป็นพวกอีเดนพาวช์อะไรต่างๆตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมโหวตกิลตัวเองแล้วกันนะครับผมอ่ะวางเดิมพัน Legend ยืนยันครับผมนี่ตอนนี้คนโหวต Legend อยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมอ่ะก็สามารถมาโหวตให้กำลังใจกันได้นะครับเลื่อนลงมาข้อสามนะฮะอันนี้ก็จะเป็นการโหวตกิลอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกิลที่คุณชื่นชอบก็จะมีเนี่ยให้ดูว่าเฮ้ย Alternate เอฟ โฟร์ นะฮะคำขวัญของกิลนะครับมี Guild Master สามารถจิ้มดูได้ครับผมว่าเฮ้ยมีใครบ้างที่แบบมีตำแหน่งสำคัญในกิลนะใครเป็นสาวพราวเสน่ห์ใครเป็นผู้บัญชาการก็คือสามารถที่จะมาดูได้ทุกกิลเลยนะครับผมอ่าตรงนี้เลยนะอ่าผมก็ลองโหวต Legend เหมือนเดิมครับ อ่าโหวตแล้วนะฮะโหวตได้สิบครั้งนะเห็นไหมตรงนี้มันจะมีบอกอยู่อันนี้สองครั้งสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งหกครั้งเจ็ดครั้งแปดครั้งเก้าครั้งสิบครั้งอ่าสิบครั้งเสร็จแล้วก็มันจะขึ้นว่า maximum ละโหวตไม่ได้นะครับอันนี้ก็คือโหวตเรียบร้อยนะครับผมอ่ะมาโหวตต่อในข้อที่สี่นะครับอันนี้ก็ให้เราโหวตในส่วนของ Commander ที่เราชื่นชอบด้านซ้ายบนก็จะมีบอกครับผมว่าเฮ้ยเราโหวตกี่ครั้งแล้วนะครับอ่ะกด Legend ไปปะปะรัวๆรัวๆไปวันละสิบครั้งนะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับผมเลื่อนลงมานะครับข้อห้าอันนี้จะให้โหวต Charisma Baby ที่เราชื่นชอบครับผมเหมือนเดิมครับโหวตสิบครั้งครับผมไปฮะ สิบรอบอ่าเรียบร้อยนะครับแค่นี้นะครับอ่าแล้วก็ข้อหกตรงนี้เห็นไหมฮะ อ่าพอเราโหวตครบสิบครั้งแล้วเนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลเป็น Limited Time Pet Coupon นะครับตรงนี้ก็กดรับได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นโค้ดที่ผมสามารถเอาไปใส่ในเกมได้ครับอ่ะกดคัดลอกก่อนนะครับอ่ะโอเคก็กดได้รับแล้วเนี่ยอย่าลืมคัดลอกด้วยนะไม่งั้นเนี่ยจะไม่ได้นะครับแล้วก็ถ้าทำถึงสี่สิบก็จะได้ตั๋วกาชานะครับส่วนเจ็ดสิบก็จะได้เป็นตัวสัตว์ขี่แต่ว่าสัตว์ขี่ผมว่าทุกคนไม่น่าจะเอาหรอกนะอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะเอามาลองใส่ให้เพื่อนๆดูนะครับผมว่าได้จริงหรือเปล่านะฮะ โอเคครับใส่ไปเลยครับ ปึ๊บนี่มาแล้วครับ ใบเปิดสัตว์แดงนะครับผมสามใบครับผมจัดไปเลยนะครับผมอันนี้ก็คือของรางวัลที่เราจะได้ทันทีเลยหลังจากที่เราแค่โหวตอ่ะเออเนี่ยผมโหวตไปละสามสิบใช่ป่ะเอออันนี้เพื่อนๆก็มาโหวตโหวตได้เพื่อเอาพวกตั๋วกาชาได้นะครับส่วนใครที่อ่าทายถูกเนี่ยเดี๋ยวตอนหลังก็จะได้ของตรงนี้ไปนะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆหน้าเว็บนะครับผมที่ตัวเกมทำออกมานะครับสำหรับกิจกรรม Odin Cup นั่นเองนะถ้าเกิดใครสนใจไปเข้าร่วมเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นข่าวสารหรือว่าข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆชาว roo นะครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ